สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจิอิโมจิไลค์โพสต์ของ เฟซบุ๊ก นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคนไทยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดไลค์เพิ่มมากขึ้นดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์กันไปได้เลย คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีบริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวแล้วอื่นๆอีกมากมายเลย ในส่วนแพลตฟอร์มก็มีอยู่มากมายด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษ ห้า ตัวขึ้นไปนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่มีอีเมลสามารถเมลขึ้นมาได้นะคะ เพียงจดจำไว้นะคะ เพื่อแจ้งกับทางแอดมินนะคะ หากมีปัญหาใดๆ ชื่อนามสกุล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่าน Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บ เข้ามาสู่ในหน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช แล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มค่ะ มีกันอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลย และในตัวบริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการโดยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็น เฟซบุ๊ก กดไปที่ เฟซบุ๊ก กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นอีโมจินะคะ ตัวของอีโมจิวันนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็นคนไทยค่ะ หมวดหมู่ของคนไทยมีถึงสามหมวดหมู่เลย วันนี้ขอเลือกเป็นโคลนคนไทยนะคะ บริการด้านในมีทั้งไลค์และอีโมจิ วันนี้ขอเลือกอีโมจิรูปลักษณ์ตรงนี้นะคะ เจ็ดหกสองสี่ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการค่ะ ก็อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อไปได้ ลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็เลือกโพสกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นโพสนี้ละกัน กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมอยู่ที่ สิบสี่ นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ค่ะ ใส่กันไป สิบ นะคะ ในราคา สอง บาทถูกมากๆเลยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะได้รับการสั่งซื้อหน้าเขียวๆตรงนี้เลยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ที่สั่งซื้อไปนะคะ ตอนนี้ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่ง ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ก็สามารถเลือกตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึงห้าช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ อั่งเปาตัวนี้นะคะ จะเป็นการสร้างซองอั่งเปาได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ ด้านในนะ โทษทีนะคะ ชิวเพลตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ จะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นการช่องทางการโอนเงินต่างประเทศที่ง่ายดายที่สุดเลย True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่มีธนาคารนะคะ มีแต่ตัว True Money Wallet ตรงนี้ก็ง่ายดายด้วยเช่นกัน ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ไปดูหมวดหมู่ของบริการกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ทุกๆบริการของทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ก็สนใจในตัวบริการสามารถคลิกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ละได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเติมเงินมาก็จะได้รับห้าโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อที่ตัวข้างด้านหน้านะคะนำมาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่รูปกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อแจ้งกันไปได้เลยนะคะ ยอดการคืนเงินตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย ไปดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android เลยค่ะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิรูปหัวใจได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ